สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับกอล์ฟมหาชนครับ วันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่นิสสัน เอส.เค.ชัวร์ สำนักงานใหญ่บางบัวทองครับ และก๊อฟอยู่กับรถยนต์นิสสันนาวาร่านะครับ เป็นรุ่น KingCab E นะครับ 6MT เกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีครับ 163 แรงม้าครับลูกค้า รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น E นะครับ จะเป็นเกรดที่สูงกว่ารุ่น SL นะครับที่ก๊อฟเคยรีวิวไปนะครับ และก็คันนี้นะครับมาในราคา 689,000 บาทครับ เดี๋ยวก็แจ้งรายละเอียดก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น E เกรดสูงกว่ารุ่น SL นะครับ คันนี้นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ รุ่นนี้นะครับด้านหน้าและก็จะมาพร้อมกับหน้ากระจังนะครับที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูโครเมียมนะครับ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายที่เป็นโครเมียมด้วยครับผม แล้วก็จะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ และรุ่นนี้นะครับมีเป็น ระบบ Cruise Control นะครับ ตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณกันชนหลังนะครับ คันนี้เนี่ยเขาจะมีกันชนเสริมหลังมาให้ด้วยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวแบบ LED ในกระจกมองข้างมาให้เลยครับ และที่สำคัญพับอัตโนมัติให้ได้ด้วยนะครับ เวลาที่ลูกค้าล็อกรถกระจกสามารถพับเก็บอัตโนมัติให้เลยครับผม และคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นล้ออัลลอย 17 นิ้วมาให้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็จะมีกล้องนะครับบริเวณด้านหลังนะครับสำหรับเป็นกล้องถอยหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมจอนะครับเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยครับ แล้วก็บนรถรุ่นนี้นะครับ ก็ที่มือเปิดประตูเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ปิดเปิดรถอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยสัญญาณกันขโมยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เป็นระบบ Push Start นะครับ ลูกค้ากดปุ่ม Start ได้เลยครับ ไม่ต้องไขกุญแจแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังมีเป็นกระจกนะครับสำหรับตัดแสงนะครับ ของกระจกมองหลังนะครับสำหรับตัดแสงเวลาที่ขับกลางคืนแล้วมีรถเปิดไฟสูงมาลูกค้าสามารถกดตัดแสงออกได้เลยนะครับผม และคันนี้นะครับพิเศษสุดเลยนะครับก๊อฟจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกค้าออกรถเพียง 39,000 บาทครับ รับชุดแต่ง Maximus หล่อๆเต็มคันแบบนี้ไปเลยนะครับ และรับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วไปด้วยครับล้อแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ ว่าอยากได้ลายไหนนะครับ แจ้งก๊อฟได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวก๊อฟพาไปชมตัวรถกันก่อนนะครับ ว่าคันนี้ก๊อฟแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับคันนี้นะครับเดิมเนี่ยเราด้านกระจังของเขานะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับก๊อปเสริมด้วยกาดครอบกันหน้ากระจังแบบนี้ไปให้นะครับลูกค้าเป็นกาดสีดำแบบนี้นะครับครอบด้านบนแล้วก็ตัวขอบหน้ากระจังด้านล่างด้วยครับและตรงนี้นะครับเขาจะมีเป็นตัวอักษรนะครับสีแดงคำว่านาวาร่าให้แบบนี้เลยนะครับลูกค้า และก็ชายด้านข้างนะครับก็จะมีสติกเกอร์เสริมแบบนี้มาให้ด้วยนะครับลูกค้าและตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Maximus ของเขาเลยนะครับลูกค้ารุ่นนี้นะครับเป็นชุดแต่งรุ่น X Series นะครับของ Maximus เขานะครับก็จะมีเป็นตัวอักษรแบบนี้ตรงกลางสีแดงให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับเป็นสเกิร์ตกันชนหน้านะครับโดยครอบทับกันชนหน้าไปเลยนะครับแบบนี้ทั้งชิ้นนะครับหล่อๆแมนๆแบบนี้เลยครับลูกค้า สวยมากๆนะครับรุ่นนี้ แล้วก็เดี๋ยวต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับแบบฮาโลเจนนะครับขนาดใหญ่แบบนี้เช่นกันเหมือนกับรุ่น SL นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ในเซตนี้นะครับก๊อปเสริมด้วยคิ้วนะครับของ กันไฟหน้าแบบนี้ให้นะครับคิ้วต่อไฟหน้าแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับขนาดใหญ่ให้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีแถบสีแดงนะครับแล้วก็ติดเป็นรุ่น X Series ให้แบบนี้กับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ในเซ็ตเนี่ยก็จัดเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นยาง 265 นะครับ R18 ให้แบบนี้หล่อๆกันไปเลยครับล้อแม็กลูกค้าเลือกลายได้นะครับชอบลายไหนแจ้งก๊อปได้เลยครับผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับรุ่น E เนี่ยกระจกมองข้างของเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้นะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้ด้วยครับที่สำคัญนะครับลูกค้ากดล็อกรถกระจกสามารถพับเก็บให้อัตโนมัติได้ด้วยครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเสริมมาด้วยสติกเกอร์นะครับของ Maximus X Series เขาเลยแบบนี้ให้ครับในเซ็ตแล้วก็ก๊อปเสริมด้วยบันไดเสริมด้านข้างให้ลูกค้าด้วยนะครับแบบนี้เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับมือเปิดของเขาจะเป็นแบบสีโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดรถอัจฉริยะมาให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับลูกค้า แล้วก็รถทุกคันนะครับก๊อฟจะใส่เป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับเซรามิกนะครับของไฮคูให้ลูกค้าทุกคันเลยครับลูกค้าสามารถเลือกฟิล์มได้นะครับว่าจะเป็น 40% 60% หรือ 80% นะครับเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อเลยครับผม ด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมคิ้วล้อแบบนี้เลยนะครับเป็นคิ้วล้อสีดำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีแถบสีแดงให้แบบนี้นะครับล้อแม็กเป็นเซตเดียวกันทั้งคันแบบนี้ให้เลยครับหล่อๆกันไปเลยครับผม แล้วก็มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนะครับเป็นสีแดงนะครับ ตัดด้วยสีขาวแบบนี้นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับก๊อปเสริมด้วยนะครับ คิ้วแต่งไฟท้ายนะครับของ Maximus นะครับในเซตของ X Series เขานะครับ ก็จะมาให้แบบนี้หล่อๆแมนๆกันแบบนี้เลยครับผมลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญรุ่น E นะครับ รุ่นนี้เขาจะมีกันชนเสริมหลังมาให้แล้วนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ เป็นแบบ2 step นะครับ สะดวกในการขึ้นลงท้ายรถโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเปิดฝาท้ายเลยนะครับ แล้วก็ในเซตเนี่ยก็จะมีตัว เป็นสเกิร์ตนะครับ ที่ติดอยู่กับบริเวณกันชนหลังทั้งสองข้างแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็รุ่น E นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ เป็นกล้องถอยหลังให้ลูกค้าแบบนี้ด้วยนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ลูกค้าก็จะแสดงผลไปที่จอภายในตัวรถนะครับ ลูกค้า ก็จะได้รับความปลอดภัยแล้วก็สะดวกในการถอยหลังมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวก็พาไปดูด้านในตัวรถกันต่อนะครับ โอเค ด้านในตัวรถนะครับ ก็เริ่มกันที่แผงประตูเลยนะครับ ลูกค้าตัวนี้ก็เขาก็จะเป็นแผงประตูสีดำแบบนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบุแบบนุ่มมาให้นะครับ ก็จะหุ้มเป็นแบบผ้ามาให้แบบนี้นะครับ ลูกค้า แล้วก็กระจกนะครับ ประตูของเขาก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงแบบไฟฟ้าแล้วมาพร้อมกับสวิตช์ central lock นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ล็อกกระจกครับ รุ่นนี้นะครับสามารถพับกระจกจากสวิตช์ด้านในได้เลยครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อกันด้านในนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ 3 ก้านแบบนี้นะครับ ลูกค้า ก็จะเป็นทรงสปอร์ตมาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเขาควบคุมนะครับ ในส่วนของหน้าจอ TFT นะครับ ลูกค้าแล้วก็ด้าน ส่วนของพวงเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะควบคุมในเรื่องของ Cruise Control นะครับ แล้วก็ สวิตช์รับสายนะครับ วางสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ระบบสั่งงานด้วยเสียงครับลูกค้า แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอนะครับ แสดงผลนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวขอเปิดให้ดูนะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นนิสสันขึ้นแบบนี้นะครับ Nissan Connect นะครับ ลูกค้า โอเค สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือแล้วก็ Android Auto ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับกระจกมองหลังนะครับ ที่เป็นแบบตัดแสงให้ด้วยนะครับ ลูกค้า ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ลูกค้า นี่เลย แล้วก็ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้ามาให้นะครับ ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะหนัง เป็นเบาะผ้าอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ดักฝุ่นนะครับ ลูกค้าเขาจะไม่อมฝุ่นเนาะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก๊อฟใส่เป็นเบาะแคปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ทุกคันเลยนะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ แล้วก็ นิสสันเขาก็จะมีเป็น แอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับแอร์หลังให้ลูกค้าด้วยแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางของลูกค้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็พาไปชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ตกไปนะครับ ลูกค้าก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ ที่ก๊อฟแจ้งไปนะครับ ลูกค้า ก็จะแสดงผลแบบนี้นะครับ เมื่อลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะขึ้นมาที่หน้าจอให้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมโปรโมชั่นท้ายคลิปกันต่อนะครับ และหลังจากที่เราได้ชมตัวรถภายนอกและภายในกันไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็มหาชนขอเสนอโปรโมชั่นพิเศษครับ ออกรถเพียง 39,000 บาทครับ รับชุดแต่ง Maximus หล่อๆ แบบนี้พร้อมล้อแม็กจัดเต็มไปให้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ที่หมายเลข 094 429 5292 ครับ ID Line อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ลูกค้าหรือสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ โดยคลิกจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สนใจรถยนต์นิสสันรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถไปย้อนชมในคลิปต่างๆของกอล์ฟมหาชนได้นะครับ แล้วก็ลูกค้ามีติดขัดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ยังไงโทรหากอล์ฟได้เลยนะครับกอล์ฟยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่ ชอบฝากไว้สำหรับผู้ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ